ไหนมะม่วงอ่ะ
มะม่วงดิบกับมะม่วงสุก มีสุกลูกนึงมีดิบหลายอยู่ ในสุก
กินได้ไหมเนี่ย
ได้
ไหนมันอยู่ตรงไหน
เล่นพูดแล้วมันเห็นหน้าจอ
อ่ะถือไว้หน่อย อ่ะ
เหนื่อยมากเลยทุกคน I sure I fall out
มันไม่ค่อยชัด
นี่เด้ชัดแล้วหาตรงแสงได้แล้ว
ไหนเบิ่งดู ฝั่งนี้ชัดอยู่ใช่ไหมครับแอม
อันฟังนี่ก็ชัดแต่ว่ามันบ่กล่องแสงฟังหันกล่องแสงแล้ว
เดิน เดี๋ยวนี่ดิมะม่วงอ่ะ
มึงเอาทิ้งแล้วแต่ละ
แบบเลิกของเงินเน่า
หนูก็เน่า
อย่างจิ้งหนงอย่างเนี่ย สุภาพก็เล่นน้ำมานี่เตี๋ย
แต่ตัดเปื้อนนิดเดียวมันก็เปื้อนนิดเดียว
แต่เสือหนาวมันแค่เปื้อน
ก็เลยสุก้าเล่นน้ำเนี่ยเหรอ
บักเลอะแค่
สุกปะเนี่ย
บ่สุก
เปรี้ยว เปรี้ยว สุกจ้ะ
มันบ่
เดี๋ยวเยี่ยว
มันค่อยมัน
แบบออกสมๆแบบพอดีพอดีเห็นบ่
ต้นจับไปลงน้ำ ปุ๊บเดี๋ยว
แอมมะม่วงแอมอยู่บ้านนะ
ไม่มะม่วงหนูอันนี้
โอ้มานี่
นี่คือมะม่วงของ
สุภากันเล่นน้ำนี่เตี๋ยจังไหนสุก้าเล่น
เบิงเบิงหัวมันหันหลังดูหันหลังดูปาดเบิงพี่น้องเบิงในหันหลังดูปาด
ฮะ เบิ้งบักเบิ้งโอ้
ว้าวโดนแม่ด่าว้าว
เบิ้งหัวน่ะ เบิ้งเบิ้ง
เบิดทุกคนเลยบักเลือกคือกันเบิงบักเลือกแขนขา
เบิ้งเสีย เบิ้งหัว ป้า
ทายพี่เลือกนะ
อีหยังเนี่ย
เนี่ย
อีหยังเนี่ย
ออกไปน่ะ
โอ้ขี้กากเลยเด้ออีหยังเทเลอร์ อีหยังเนี่ย
เปลี่ยนเบิด
พากันเล่นน้ำมานี่เตี๋ย
ถอด ใส่กางเกงในเล่นได้บักเนอ
ไหนเล่นไงโดดลงไปดู
มันแบบกระโดดลงไปแล้วก็เอาโตเซเลยอ่ะ
กระโดดให้เบิ่งวะ
เอาไหม
ปะ ได้ไหมเอา
เดี๋ยวกระโดดจังไดอ่ะ
กระโดดยังไงก็ให้โดนฉัน
เดี๋ยวกระโดดจังได
เดี๋ยว
อ๋อกระโดดมันสาดน้ำกระโดดมัน
เดี๋ยวกินก่อน
ฮะ โดดจังไดอ่ะ
รอขอเวลาให้เด็ก
ต้นโดดกระโดดแบบ ตุ้มเลยอะ
อืม
ๆมันกระโดดเอาขาลงไปตุ้มแล้วมันจะนอนลง
เดี๋ยว
ไม่ใช่แต่หนูกระโดดเอา
จังไดกล้าเล่น น้ำมันขี้ตมนี่เนี่ย
ตั้งแต่
เบิ่งน้ำมันเสีย
เพีย น้ำบ่อนี่แหละประมาณเนี่ย
น้ำมันเสียพี่น้อง มันพากันเล่นกันเดี๋ยวโดดจังได อ๋อโดดเด้อสูตรพากันเล่นเด น้ำมันเสีย
เนี่ยประมาณใต้ดากเจ้าอะถ้ามันน้ำมันขึ้นอีกอะ
เดี๋ยว
แมนเนี่ยมองนี่แหละหน้าแบบประมาณใต้ดากเลย
เดี๋ยว เต้นจัดการ
เดี๋ยวเราให้5
อืม
บาท
ส้ม
เขาก็ได้นะทุกคน
เอาเร็วเร็ว
ได้มาเป็นถุงเลย
ขอกระโดด ขอลาโดด
เร็วเร็วกระโดดตั้งไหนโหนนี่เตี๋ย
ลง บอลบะโหนมันโหนบะโหน
ลาโดดขอลาโดด
เนี่ยมาโหลดได้อีกแล้วนะ
ลง ไอ้ลงน่ารักอ่ะ
เอาโดดแม่โดดแม่บัง
อันตีพ่อให้เล่นอ่ะ
โดดรถ อนุญาตแล้วไป
ได้ยังไงด้า บอกเต้นบอกจะโดดโดดไหม
เอา
เดี๋ยวยี่เด็กนะถ้าเราพูดว่าเดี๋ยวสิบอกพ่อแม่สุเดมันเฝ้าขึ้นกันเบิดเลย
เอา ชม
ตอนไหนบอกจะโดดอ่ะ
แม่ต้นโดดบ้างไหน
มึงวางทิ้งลงไปแล้ว เอาบ้านนี้
โอ้
ลง
น้ำมันสิสุกับมันเล่นเนาะ ไปไหมเติ้ลเติ้ล
เบิ่งพี่น้องมีหูปูเต็มเลยแต่ว่ามัน
เติ้ลเติ้ลลองลงไปดูมันลึกปะ มันลึกปะลองดู
ลึก
ลองดูมันลึกปะ
เอาแค่เดียวนี้ละไปย้ำ
ติ้งโหน่งคือมักมาหาป่าบางนี่แท้
มักมาเลยแต่ว่าป่ามันเบิดแล้ว
ลึกปะ
ให้จะลองลง
เอาเสื้อออก
เอาเสื้อ
ถ้าบักติ้งนอง
เปียกเปียกเด้
ถ้าบักติ้งนองนี่หัวเข้าจะสำหรับลานี่ประมาณกลางหัวเข้านะ
ตัวเอาตรงนั้นพอ
เออ
เอา
แค่นี้
เดินทางอ่ะ
เออค่อยๆย่างไป
ขอรองเท้า
เดินเอาเสื้อวางไว้มันเปียกเด้อ
ค่อยๆย่างลงไป
มาสิโดดให้เบิ่งมาสิโดด
เออถอดเสื้อรถ ใส่กางเกงก็พอแล้ว
เสื้อลง เสื้อลง
เออ โอ้
รองเท้ารองเท้า
นิดเดียวเอง
นี่ติ จังเสีย
เดินลองนอนดินอน้ดิ
โอ
เฮ้ยบักม่วงลอยต้นบักม่วงมันลอย
จังสี่มันพากับเล่นน้ำเนาะเนี่ย
เดินดูมะม่วงลอย
เบิ่ง
ไป
เดิน
เธอเลิกกันเล่นติ
ดูแอม
โอ้
เดินดูนี่นะ
เบิ่งครับพี่น้อง
เดิน
น้ำจังสี่กับพากันเล่น
มีนามีนาเมษา
เมษาพฤษ
เอาไม้ออกมาเอาไม้ออกมาเอาไม้ออกมา
เฮ้ย
ระวังมันจิ้มตาด้วยนะเทเลอร์ ทิ่มบ้ายเออ
เลิกเล่นเลยไหม
มาตกเบ็ดอยู่นี่ก็บ่ได้เนี่ยเห็นบ่
เบิ่งครับสาวว่ายน้ำเด็กน้อย
จะเห็นหูโฟมบ่น่ะเห็นบ่มีปูอยู่ในนั้น
ดักได้ปู
สระว่ายน้ำเด็กน้อย จับดีๆจับอย่างนี้
เดี๋ยวมัน ว่ามันเมี่ยงพอ
อย่าเหยียบเด้อ
โอเค
ก็แสงดี
เจ้าสีเลนเต็มว่า
เบิ่งครับสระว่ายน้ำเด็กน้อย น้ำน้องๆสิมันก็พากันเล่น
อืม
จังไหนถูพากันกล้าเล่น เบิ่งพี่หนงมาหาอย่าง
บอกเธอว่าอาติพาลงว่าอาติ
พี่ปู
อาติพาลง อาติบอกให้ลงโดดเลย
อ๋อ ถอยถอย ถอย
I feel so ตก I fall off in me.
เดียบอยากได้ฝูตัวนึง
Is I to fall up in me
เฮ้ย
fall up.
เฮ้ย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 
I
เอาม่วงเอาม่วงไป เอาม่วง
ม่วงล่ะ
ไป โอเคครับพอเท่านี้ละ
ไปกัน